สวัสดีค่ะเพื่อน
สวัสดีครับเพื่อนๆลุงพานทองใจดีนะครับแล้วก็แม่กุ้ง
ๆค่ะช่อง Happy Mom 2365ค่ะ
วันนี้เรามาร่วมอาลัยนะครับ จากการเสียชีวิตของ
อาต้อยเศรษฐาชิ
อาต้อยเศรษฐาศิระฉายาเนาะ
ใช่ค่ะ
ใช่
เสียชีวิตในวันนี้วันที่
ใช่
20 กุมภาพันธ์
ครับ
2565 เมื่อเวลาตีสี่กว่าๆค่ะ
ป่วยเป็น
มะเร็งปอดระยะสุดท้ายค่ะ
ตายนะครับ
ค่ะ
เสียชีวิตวันนี้เนาะ
ใช่ค่ะ
อาต้อยเองก็เป็นศิลปิน
เป็นนักแสดงอาวุโสเป็นนักร้องเป็นพิธีกร ที่มากความสามารถคนหนึ่งในสมัยอดีตเนาะที่พวกเราเป็นเด็กๆอยู่
อืม อืม ตั้งแต่จำความได้ก็เคยดูภาพยนตร์เรื่องหนึ่งซึ่ง ชอบมากๆเลยครับตอนนั้นไม่รู้เรื่องหรอกเป็นเด็กๆแต่ว่าชอบหนังเรื่องนี้เพราะว่า
ค่ะ
เป็นแนวหนังแบบ หญิงสาวเอ้ยหญิง ชายหนุ่มหญิงสาวที่รักกันแล้ว ผู้หญิงเป็นโรคมะเร็ง แล้วก็เสียชีวิตไปก็เป็นเพลงของอาต้อยนี่แหละประกอบภาพยนตร์เรื่องนั้นชื่อเพลง
อืม โอรัก
โอ้รัก
อืม
รักเมื่อพบแล้วพลัดพรากประมาณนี้แหละ
อืม
สมัยก่อนก็เลยชอบอาต้อยร้องมาแล้วก็มา
ค่ะ
ติดตามวง Impossible แล้วก็ชอบของอาต้อยหลายๆเพลงที่ร้องครับจำได้ไหมว่ามีเพลงอะไรบ้าง
ค่ะ ใช่ ก็จะมีเพลงที่เป็นที่รู้จักกันนะคะก็จะมีเพลงเป็นไปไม่ได้
อืม
ทะเลไม่เคยหลับลมหวนบัวขาวโอ้รักแล้วก็ผมไม่วุ่น
อืมเยอะมากๆเลยครับวง
ค่ะ ใช่แต่จริงๆผลงานเยอะกว่านี้
The Impossible หลังจากที่ ไม่มีวง Impossible แล้วก็ยังมีเพลงของอาต้อยอีกหลายๆเพลงเนาะ
ใช่ค่ะเพราะว่าอาต้อยเป็นนักร้อง
ครับ อืม
ที่เสียงดีคนหนึ่งค่ะ
ที่ มากด้วยความสามารถเนาะ
ใช่
นอกจากจะเป็นนักร้องแล้วก็เป็นนักแสดงภาพยนตร์นะครับ
ค่ะ แต่ส่วนใหญ่จะได้รับบทเป็นตัวร้ายตัวร้ายแบบตลกตลก
ตลก <laughs> ใช่
ค่ะ
สมัยก่อนเนาะถ้าใครได้
แทบจะไม่มีได้เป็นพระเอกนะอาจจะมีมั้งจำไม่ได้
มีหรือเปล่าไม่มีเลยนะ
เออจำไม่ได้ค่ะเพราะว่าต้อยเล่นเล่นหนังหลายเรื่องแล้วก็
แล้วก็พอเล่นหนังนี่ก็ได้พบกับ
ได้พบ พบรักกับ
อรัญญานามวงศ์เนาะ
ใช่ค่ะนางเอกที่ดัง
นางเอกที่สวยมากๆนะครับใครก็อิจฉาอาต้อยนะครับ
ใช่ใช่ ก็เลยได้พบรักกันในหนังเรื่องชื่อรัก
อืมชื่อรักครับ
ค่ะ แล้วก็จนได้เรียนรู้ใจแล้วก็ได้ครองคู่กันมาจนได้ครองรักกันมาจนมีบุตร
ครับ
เป็นบุตรสาวน้องอีฟพุทธิดา
ครับ
แล้วน้องอีฟก็ได้แต่งงาน
แล้วก็มีหลานแล้วนี่เนาะอืมครับอืม
มีหลานชื่อน้องมีบุญ ค่ะ ก็จะตามข่าวตลอดก็จะเห็นในจอทีวี
อืม ครับ
มาออกรายการตอนป่วยตอนอะไรกุ้งก็ได้ดูอยู่ค่ะเพราะว่าก็ชื่นชอบทั้ง
อืม
คุณอรัญญาแล้วก็อาต้อยค่ะ
อืม
คือเราเด็กๆกันเนาะเราเกิดทัน
นอกจาก แสดงหนังแล้วก็มาเป็นพิธีกร
พิธีกร
รายการทีวีเนาะที่คนเก่าๆแบบเรารู้จักนะ
ใช่ ใช่เด็กๆสมัยนี้ไม่รู้จักละ
รายการอะไรนะครับ
รายการมาตามนัดค่ะ
มาตามนัดเนาะเป็นเกมเป็นรายการเกมนะครับ
คู่กับ ใช่ค่ะเป็นพิธีกรแบบว่าฮาลมณ์ดีคู่กับคุณยานีจงวิสุทธิ์ดังมากสมัยก่อน
เกมทาย อืม ครับ ดังมากใช่ๆ
ทุกคนต้องเปิดดูอ่ะใช่ต้องรอดู
ดูเกือบทุกวันเนาะครับ ครับ
ลองไม่รู้ว่าถ้า search ใน YouTube ยังจะมีอยู่ไหม
น่าจะมีครับมีอยู่ครับ
ใช่ค่ะ
ประวัติของอาต้อยต่างๆก็มีใน
เป็น
YouTube นะครับ
เยอะแยะเลย
หลายๆอย่างเยอะแยะ
ค่ะ
ทั้งผลงานเพลงผลงานการแสดง นะครับอัลบั้มแต่ละอัลบั้มเราก็ไปดูได้นะครับใน YouTube วันนี้ก็เรามาทำเพื่อ
ใช่ค่ะ ค่ะ ด้วยเราสองคนในฐานะคนที่ติดตามผลงาน
ติดตามผลงานก็เสียใจเนาะ
ผม ใช่ใช่ตกใจอยู่เหมือนกัน
ครับ ครับก็เพิ่งรู้ข่าวเมื่อ
พอเห็นฟีดข่าว เมื่อตอนบ่ายๆใช่ใช่
ตอนใกล้ๆเที่ยงนี้เองครับครับก็ ร่วมไว้อะไรกับ
อาต้อย
อาต้อยนะครับกับ
ค่ะ
ทุกๆคนนะครับ
ใช่แล้วก็ วันที่อาต้อยเสียชีวิตวันนี้ก็เป็นวันเดียวกันกับที่เสียคุณโจ้วงพอสเมื่อ
อืม
20 ปีที่แล้วนั่นก็เป็นนักร้องที่มากความสามารถเช่นกัน
ครับ อืม ครับ
ค่ะ เราสองคนก็ขอร่วมแสดงความเสียใจให้กับครอบครัวอาต้อยด้วยค่ะ
ครับ
ค่ะ